มีค่าแค่ไหนไม่มีผู้ใดมาคอยปลอบใจ ก็ต้องรักษาตัวให้มากเข้าไว้ แต่ก็ไม่เคยรู้ต้องทำอย่างไรเธอเองรู้ดีว่าฉันอ่อนไหวแค่คนที่ไม่มีใครพอใจตั้งคำถามว่ายังมีค่าแค่ไหน ไม่มีใครมาคอยมาย้ำมาบอกเตือน อดทนนี้มีค่าแค่ไหนไม่มีผู้ใดมาคอยปลอบใจ ก็ต้องรักษาตัวให้มากเข้าไว้ ผู้ใดมาคอยปลอบใจ ก็ต้องรักษาตัวให้มากเข้าไว้เธอเองรู้ดีว่าฉันอ่อนไหวแค่คนที่ไม่มีใครพอใจ ตั้งคำถามว่ายังมีค่าแค่ไหน ไม่มีใครมาคอยมาย้ำมาบอกเตือน อดทนมาคอยมาย้ำมาบอกเตือน อดทนเข้าไว้ปล่อยใจศรัทธา ต้องรู้คุณค่าตัวเองจำเอาไว้ อยากบินก็บินไปให้สูงไปใช้ชีวิตที่สร้างไว้ขอเป็นตัวเอง
เฮ้ยทำได้ดีแล้วนะ อันนี้ก็
เองจำเอาไว้ อยากบินก็บินไปให้สูงไปใช้ชีวิตที่สร้างไว้ขอเป็นตัวเอง อยากบินก็บินไปให้สูงไปใช้ชีวิตที่สร้างไว้ขอเป็นตัวเอง ทนไม่ไหวทนอยู่ต่อไป ไม่มีใครรับรู้ความทรมาน แต่ต้องอดทนไว้มันไม่เป็นไร ดีแล้วที่ยังมีลมหายใจ บอกรักตัวเองไว้ ไปขอบฟ้าที่ตั้งใจ สุดท้ายแล้วเราเป็นคนกำหนดเอง เฮ้ชีวิต เฮ้ขอบฟ้าไม่ไกลชีวิตเราเลือกเอง
โอเคครับ
ที่ตั้งใจ สุดท้ายแล้วเราเป็นคนกำหนดเอง ที่ตั้งใจ สุดท้ายแล้วเราเป็นคนกำหนดเอง ที่ตั้งใจ สุดท้ายแล้วเราเป็นคนกำหนดเอง เองให้ชีวิตเราเลือกเอง ถ้าหากฉันเป็นแค่นกตัวหนึ่งปรารถนาจะบินไปให้ไกลสุดแต่ต้องพบเจอกับลมพายุอย่างน้อยได้บินได้พบประสบการณ์
อ๋อพบแปลก
เอา โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าหากฉันเป็นแค่นกตัวหนึ่งปรารถนาจะบินไปให้ไกลสุดแต่ต้องพบเจอกับลมพายุอย่างน้อยได้บินได้พบประสบการณ์ อดทน
ๆตอนนี้เหมือนกับ
ชีวิตเราเลือกเอง
นี่
ถ้าหากฉันเป็นแค่นกตัวหนึ่งปรารถนาจะบินไปให้ไกลสุดแต่ต้องพบเจอกับลมพายุอย่างน้อยได้บินได้พบประสบการณ์
ผมว่าเขาก็ยังแบบมี
แต่ว่าพอพี่ไปอยู่หน้าไมค์อะ
ใช่
มันกังวล พอมันกังวลแล้วอ่ะใช่
ไม่ไม่รู้
มันก็กลายเป็นเมโลดี้มันก็ไปหมดเลย ทีนี้ผมอยากให้ตอนเข้าไปอะ ไม่ต้องไปคิดมาก ร้องแบบตามสัญชาตญาณของตัวเอง ใช่ ถึงแม้ว่าเสียงมันพร้อมก็ไม่น่าฟังครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวนั่งพักสัก
ถ้าหากฉันเป็นแค่นกตัวหนึ่งปรารถนาจะบินไปให้ไกลสุดแต่ต้องพบเจอกับลมพายุอย่างน้อยได้บินได้พบประสบการณ์
อืม โอเคครับ ดีเลยครับ
ชีวิตเราเลือกเอง ถ้าหากฉันเป็นแค่นกตัวหนึ่งปรารถนาจะบินไปให้ไกลสุดแต่ต้องพบเจอกับลมพายุอย่างน้อยได้บินได้พบประสบการ
โอเค
ณ์ ประสบการณ์ อดทนเข้าไว้ปล่อยใจให้ศรัทธา ต้องรู้คุณค่าตัวเองจำเอาไว้ อยากบินก็บินไปให้สูงไปใช้ชีวิตที่สร้างไว้ขอเป็นตัวเอ
เออ ดีเลย
ง ทน ตัวเอง ทนไม่ไหวทนอยู่ต่อไปไม่มีใครรับรู้ความทรมานแต่ต้องอดทนไว้มันไม่เป็นไร ดีแล้วที่ยังมีลมหายใจบอกรักตัวเองไว้ไปขอบฟ้าที่ตั้งใจ สุดท้ายแล้วเราเป็นคนกำหนดเอง มันต้อง ตั้งใจ สุดท้ายแล้วเราเป็นคนกำหนดเอง มันต้อง
โอเคครับ
เป็นคนกำหนดเอง มันต้องเข้าใจ ชีวิตไม่ได้เลวร้าย อุปสรรคที่เข้ามาแล้วมันจะเลี่ยนไป ใช้ชีวิตมั่นใจในศรัทธา
แบบนี้
คนกำหนดเอง มันต้องเข้าใจ ชีวิตไม่ได้เลวร้าย อุปสรรคที่เข้ามาแล้วมันจะเลื่อนไป ใช้ชีวิตมั่นใจในศรัทธา มันจะเลื่อนไป ใช้ชีวิตมั่นใจในศรัทธา
แล้วแต่เลยใช่ไหม เออยาวไปอีก
ศรัทธา ทนไม่ไหวจะอยู่ต่อไป ไม่มีใคร ทนไว้มันไม่เป็นไร ดีแล้วที่ยังมี ทางทนไม่ไหวจะอยู่ต่อไป ไม่มีใคร ทนไว้มันไม่เป็นไร ดีแล้วที่ยัง ศรัทธาไว้จะอยู่ต่อไป ไม่มีใคร ไม่เป็นไร ดีแล้ว ทนไม่ไหวจะอยู่ต่อไป ไม่มีใคร ทนไว้ไม่เป็นไร ดีแล้วที่ยัง เราเป็นคนกำหนดเอง ขอบฟ้าไม่ไกลชีวิตเราเลือกเอง ขอบฟ้าไม่ไกลชีวิตเราเลือกเอง
นี่ในหูเขามีหนองป่ะพี่
เป็นคนกำหนดเอง ขอบฟ้าไม่ไกลชีวิตเราเลือกเอง ทนไม่ไหวต้องอยู่ต่อไป ไม่มีใครรับรู้ความทรมานแต่ต้องอดทนไว้มันไม่เป็นไร ดีแล้วที่ยังมีลมหายใจบอกรักตัวเองไว้ไปขอบฟ้าจิตตั้งใจ สุดท้ายแล้วเราเป็นคนกำหนดเอง มันต้องเข้าใจ ชีวิตไม่ได้เลวร้าย อุปสรรคที่เข้ามา วมันจะเลือนไปใช้ชีวิตมั่นใจในศรัทธาทนไม่ไหวต้องอยู่ต่อไปไม่มีใครรับรู้ความทรมานแต่ต้องอดทนไว้มันไม่เป็นไรดีแล้วที่ยังมีลมหายใจบอกรักตัวเองไว้ไปขอบฟ้าที่ตั้งใจ สุดท้ายแล้วเราเป็นคนกำหนดเอง ขอบฟ้าไม่ไกลชีวิตเราเลือกเอง
ผมอยากพิสูจน์ให้พ่อแม่ผมรู้ว่าผมก็เป็นลูกคนหนึ่งที่จะไม่ทำให้พวกเขาผิดหวัง พี่ชอบเจมส์ใช่ปะ
เขาสังเกตยังไงว่าใครชอบใคร
แค่มองตาก็รู้แล้ว
แม่งโคตรปลอมเลยอินยังไม่รู้ password Twitter ตัวเองด้วยซ้ำ
อยากดูแลเราเหรอ
เราให้ดูแลไหมล่ะ
เอ็ด ฟังเราอธิบายก่อนได้ไหมอ่ะ
รถเราอ่ะ ไม่ได้พังหรือว่าเสียอะไรนะ
พี่คิดยังไงเหรอครับ ถึงพาผมมานี่อ่ะ
ก็ ป๊าต้องการวิตามินซี
แหมมีหึงมีหึง
ก็มันน่าหึงไหมล่ะ ดูแลเจมส์ดีอย่างกับแฟนอะ
พี่ชอบเจมส์ใช่ปะ
แล้วถ้า พี่มาโคเขาตอบว่าชอบอะ
ใช่
บาสมึงเอง ก็โดนเหมือนกูใช่ไหม
เจมส์คิดว่าเราโง่เหรอ ก็เห็นเห็นกันอยู่อ่ะจะมาหลอกอะไรเราอีกอ่ะ
พูดความจริงกัน
กูโคตรน้อยใจนะเว้ยที่มึงไม่เคยเห็นความดีของกูเลยอ่ะ โอ้มันไม่มีค่าแล้วพี่
ทำไม ชอบคิดว่าตัวเองไม่มีค่า
ทนไม่ไหวจมอยู่ต่อไปไม่มีใคร
กูดูแลมึงมาตลอด
อดทนไว้มันไม่เป็นไร ดีแล้ว
จะเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนหรือเป็นอะไรมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราอะ
ตัวเองไว้ไปขอ
ก็ดีแล้วนี่พวกเขาชอบดราม่า
บาสขอโทษนะ
ถ้าพี่ทำอะไรน้องเขาแม้แต่ปลายนิ้ว ผมจะออกมาปกป้องน้องเขาเอง
ขอบฟ้าไม่ไกลชีวิตเราเลือกเอง